สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตซีดั้งกับบันทึกหมากเทพนะครับ ในตอนนี้เราก็วนกลับมาที่จีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในครั้งนี้เราก็เอ่อเรียกว่าไม่ย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็แบบสลับสลับกันบ้างเนาะมาสมัยใหม่บ้างนะฮะตอนที่แล้ว ก็เป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่นะก็กลับมาจีนสมัยใหม่บ้างนะผม ซึ่งในยุคสมัยใหม่นี้เองเนี่ยนะผมก็มีนักหมากล้อมจริงๆคนนี้ก็ไม่เรียกว่านับว่าใหม่มากเนาะเพราะว่าเกิดปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะผมถ้านับถึงปีนี้เองก็อายุประมาณราวๆสัก เก้าสิบใช่ไหมหนึ่งเก้าแปดเก้านะฮะก็ ยี่สิบ โอ้สามสิบแล้วเนี่ยโอ้โอ้เหรอ นะฮะ เฉินเหย้าเย่นะผมเฉินเหย้าเย่คนคนนั้นก็คือเฉินเหย้าเย่นะครับผม ซึ่งก็เกิดในปีหนึ่งเก้าแปดเก้า เออเดี๋ยวนะถ้าผมคำนวณไม่ผิด สามสิบเอ็ดปีแล้วเหรอเนี่ยโอ้นะฮะในเวลานี้นะครับเฉินเหย้าเย่อายุสามสิบเอ็ดปีจริงทำไมทำไมผมถึงตกใจครับผมที่เฉินเหย้าเย่ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วเพราะว่า สมัยตอนที่ผมมาผมอยู่เมืองจีนเนี่ยแล้วผมก็ไป ดูการแข่งขันระดับแบบ มหาลัยอะครับผมที่เขาแข่งกันเนี่ยเฉินเหย้าเย่ก็เป็นตัวแทนมหาลัยนะครับผม ก่อนหน้านั้นเฉินเหย้าเย่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาโดยตลอดนะในฐานะมืออาชีพที่ เอ่ออายุน้อยมากนะผมเรียกว่าใครๆในภาษาจีนก็เรียกว่าไอ้หนูมหัศจรรย์นะผมก็เรียกว่า สร้างตำแหน่ง นะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเฉินเหย้าเย่ก็ถูกจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำนะผมนะฮะ ในในปีหนึ่งพันสิบสองอ่าสองพันสิบสองกับสองพันสิบสามนะครับผมก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อเรียกว่าเรียกว่าเป็นตำนานหนึ่งคนเลยแหละนะฮะในช่วงหนึ่งก็สองพันสิบสามเองก็เป็นนะฮะอะไร เรียกว่าแบบประมาณว่าไม่ไม่ลงรายละเอียดกันเยอะแล้วกันนะครับผมว่าแบบผลงานขนาดไหนจัดเต็มขนาดไหนนะฮะ เอ่อเฉินเหย้าเย่เองเนี่ย หน้าตาเนี่ยดูแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์เนี่ยเพราะหน้าตาดูเจียมเจียมมากนะ ถ้าเราไม่บอกว่าคนคนนี้เป็นนักหมากล้อมมืออาชีพหรือนักหมากล้อมเราจะแบบนึกไม่ออกเลยคนคนนี้ทำอะไรวะเนี่ยนะฮะ หน้าตาเนี่ยจะคล้ายอีคิวซังที่ใส่แว่นนะครับผม พูดอย่างนี้แล้ว นะเพลินก็เฉินเหย้าเย่ก็เรียกว่าอายุน้อยกว่าผมนะผมก็แซวเล่นนิดนึงนะก็ น้องนะผมนะฮะน้องก็เลย รู้สึกแบบ แล้วก็ประเด็นคือผมก็เคยไปดูเขาแข่งข้างริมริมสนามด้วยนะผมก็เรียกว่า มีความผูกพันเล็กน้อยแล้วกันมากกว่าโปรท่านอื่นๆที่ไม่เคยเจอตัวจริงเสียงจริงกันเลยแต่คนนี้คือเคยไปยืนถ่ายรูปสดๆกับเขาเลยด้วยซ้ำนะนะผมนะ ซึ่ง สไตล์หมากของเฉินเหย้าเย่เนี่ยน่าสนใจมากผมเป็นสไตล์ที่ไม่ได้ชอบที่จะโจมตี ไม่ได้ชอบที่จะสู้รบเลยครับผมแต่สไตล์หมากเขาเนี่ย ภาษาจีนเรียกว่า ซี อี จี ครับผมภาษาไทยแปลว่าเครื่องซักผ้าแปลว่าอะไรครับแปลว่าประมาณว่า ชอบทำลอดอ่ะคือไม่ได้ชอบทำลอด ซี จี หมายถึงว่าที่ฝั่งหนึ่งก็จะโดดเข้าไปลอดทำลายพื้นที่เขาให้ฝั่งแบบ ล้างพื้นที่เขาให้หมดอ่ะภาษาจีนเขาแบบเขาหมายอย่างนั้นนะนะผมก็คือว่า มีพื้นที่ฉันก็จะรอดมีพื้นที่ฉันก็รอด คุณสร้างพื้นที่นี้ใช่ไหมฉันกระโดดเข้าไปรอดคือคือต้องการจะทำรอดอย่างเดียวเลยนะผมไม่โจมตีไม่สู้ไม่อะไรเลยใครจะสู้ก็อ่าไม่สู้ก็ก็เอาพื้นที่ของฉันไปเอาเอาพื้นที่คือเอาพื้นที่ของฉันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะผมสไตล์ของเฉินเยาเย่นะผม ซึ่งเรียกว่าไงดีอะสไตล์แบบนี้คนที่จะโจมตีแข็งๆหนักๆได้กับเฉินเยาเย่ได้ก็ มี เรียกว่ายังไงก็ก็ก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าแบบตระกูลชอบทำรอดเนี่ยนะผม <laughs> นะผม ก็ก็เรียกว่าไหลอะไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยนะผมซึ่งกระดานที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็นกระดานที่เรียกว่า สุดยอดมากเลยครับผมนะนั่นช่วงนั้นก็คงน่าจะนับว่าเป็นปี top form ช่วงหนึ่งของเขานะผมกระดานที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็น กระดานในปี สองพันห้า นะผม สองพันห้า ในเดือนเก้าวันที่ ยี่สิบห้า นะผม นะเป็นการแข่งขันภายใน ของจีนเองนะผมซึ่งก็ เฉินเย่าเย่เนี่ยต้องเจอกับเซี่ยเฮ่อนะผมซึ่งเซี่ยเฮ่อเองเนี่ย ในเวลานั้นเฉินเย่าเย่แค่ห้าดั้งเซี่ยเฮ่อเนี่ยก็แค่หกดั้งนะครับแต่ตอนหลังทั้งสองคนตอนนี้ก็เป็นกลายเป็นเก้าดั้งหมดไปทั้งคู่แล้วนะผม นะซึ่งกระดานเนี้ย เฉินเย่าเย่เนี่ยผมถือหมากสีขาวส่วนเซี่ยเฮ่อเนี่ยถือหมากสีดำ ดูสังเกตนะว่าแบบเราดูไปเร็วๆเนี่ยผมเซี่ยเฮ่อเนี่ยนะก็พยายามจะสร้างโครงสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่บริเวณกลางกระดานนะผม นะลองดูไปเนี่ยดูนะ เนี่ย ก็พยายามจะสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่กลางกระดาน เนี่ยนะดูดิ ดูดิเป็นมหาสมุทรของสีดำนะนะฮะแต่อยู่ขาวก็เดินไปนี้เข้าไปเนี่ย คือมันเนี่ยแบบ สังเกตสไตล์ของเฉินเย่ครับผมนะฮะ เอามุมทำลอด ทำลอดนะทำลอดแล้วก็กระโดดเข้าไปลอดเงี้ย งงมากเลยเอากระโดดเข้าไปแล้วมันไม่อันตรายเหรอนะครับผม นะเราก็คงไม่ลงรายละเอียดกันนะครับก็เนี่ยแล้วดูพอเขาเบียดมาตั้งแต่จะตัดเสร็จปุ๊บแล้วแทนที่จะถอยกลับบ้านหนีไม่อ่ะทะแยงกลับเข้าไปอีกโอ้อะไรวะเนี่ย คือแบบ คือไม่คิดว่าหมาตัวเองจะไม่ได้จะตายกันเลยใช่ไหมเนี่ยนะฮะแล้วงั้นเขาดำก็เลยยิ่งแบบเขายิ่งใส่ใหญ่เลยอ่ะดำยิ่งอัดอัดอัดเข้าไปนะ เนี่ย นะดูดิอย่างเงี้ย แล้วก็จะพยายามทำให้สองเม็ดนี้รอดให้ได้นะครับผมนะซึ่ง นะเนี่ยดูคือดำเองอ่ะก็แน่นอนก็ใช้วิธีการแหมโปรพวกนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วเขาเรียกล่อซ้ายจู่โจมขวาภาษาไทยแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้คำนี้นะคำมันไม่ใช่ล่อซ้ายจู่โจมขวา มันมันไม่ใช่ใช้ว่าล่อแต่มันคือฉันตีจริงๆอ่ะตีมันที่ที่ซ้ายอ่ะแต่การตีปุ๊บเนี่ยคือตีจริงจังด้วยนะไม่ใช่ตีเล่นๆนะตีจริงจังอ่ะแต่คำว่าล่อมันเหมือนเบาๆอ่ะนะอ่า คือมันเหมือนตีจริงจังซ้ายแต่ฉันจะเอาขวาอะไรเงี้ยนะฮะนะเนี่ยอันนี้แน่นอนดำคือคือสลับโปเนี่ยจะมาล้อมสองเม็ดนี้เขาจะอยู่แบบไม่ได้อยู่จะลงเม็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อกระโดดล้อมสองเม็ดนี้ล้อมไม่หรอกฮะก็ต้องมาแปะกระแทกด้านนู้นแปะกระแทกด้านนี้เดี๋ยวดูนะเนี่ยอ่ะ เนี่ย นะก็พยายามจะโจมตีเนี่ยสำหรับขาวเองเนี่ยก็ต้องการจะเอาไอ้สองเม็ดนี้รอดกลับมาก็ก็แน่นอนก็เหมือนกันอยู่ก็จะแบบแบบพุ่งหนีรอดออกมาเฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องแบบก็แปะไปแปะมาเหมือนกันนะสังเกตเนี่ยเนี่ยเขาก็เริ่มหนีออกมานะครับ แต่เองก็แน่นอนเพื่อจะโจมตีไอ้สามเม็ดนี้ต่อไปเนี่ยนะคือเป้าหมายสามเม็ดนี้มันมันอะไรอยู่เข้ามาล้วงเข้ามาถึงคอหอยฉันอย่างนี้นี่คือฆ่าให้ตายดีกว่านะครับ นะ ก็นะก็เนี่ยดำเองก็พยายามตัดขาวนะเดี๋ยวดูนะดำเองก็พยายามจะตัดนู่นตัดนี่ตัดนี่เอาสามเม็ดนี้มันต้องโดนโจมตีหนักๆให้ได้เถอะเอาว่างั้นเถอะนะเนี่ยก็ตัดไปตัดตัดตัดตะลิตัดนะตะลิเนี่ย นะแล้วก็ต่อขึ้นเนี่ยดำเองก็เริ่มสร้างเขาเรียกโครงในการโจมตีตัดตัดขาวออกนะครับผมนะฮะก็เนี่ยนะก็ ตัดไปล้อมไปนะเนี่ยปุ๊บอัตลินะครับผมนะ นะฮะ ถึงตรงเนี้ยถึงหมากเป็นเนี้ยผมขอย้อนนิดนึง คือเกมเนี้ยเนื่องจากมันเกิดในปี สองพันห้า ในเวลานั้นแน่นอนยังไม่มี เอ ไอ แน่นอนนะจนผมเนี่ยต้องเอาหมากหมากกระดานเนี้ยมาลองลองกด เอ ไอ ดูก่อนก่อนที่พวกเราจะแบบมามามานั่งดูกันนะที่จะทำคลิปให้ดูเนี่ยผมเอากด เอ ไอ ดู เอ ไอ มองว่าเม็ดเนี้ยผมดำเนี่ยควรจะไม่ใช่เดินแบบนี้ดำควรเดินตัดตรงนี้แล้วความเป็นไปได้ในการชนะของสีดำยังอยู่ที่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ดีจริงๆถึงตอนนี้นะผมถึงตอนนี้ถ้าไม่นับตรงเนี้ย ยังให้ความเป็นไปได้ในการชนะของสีดำยังสูงมากอยู่ดีนะผมยังคือมากกว่าครึ่งอ่ะยังดำพูดด้วยดำยังดีอะว่างั้นเถอะ ถ้าดำยังดีนั่นหมายความว่าดำสามารถกินไอ้ก้อนนี้ได้นั่นคือ เอ ไอ นะ เอ ไอ บอกให้กินได้แต่ถ้าว่าสิ่งที่มันแบบสุดยอดมากเนี่ยที่มันเป็นบันทึกหมากเทพเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก อันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้ที่เดินผิดก็เดินผิดนะในเกมจริงเนี่ยเป็นนี้ก็ไปเดินแบบตัดอันนี้นี่คือความเป็นไปได้ในการชนะของสีดำก็ตกมันหน่อยละนะฮะก็ไม่ใช่แบบว่าน้ำปี๊ดๆเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราก็ไม่ไม่อธิบายผมก็เติม เนี่ยครับผมบันทึกหมากเทพที่ที่ต้องต้องแบบต้องให้เกมนี้ต้องให้หมากเม็ดนี้เลยก็คือหมากเม็ดหนึ่งสองแปดเนี่ยแหละครับผม หนึ่งสองแปดเนี่ยนะฮะเราเราต้องอธิบายก่อนว่าแล้วมันมันมันยังไงวะเนี่ย คือ ถ้าพยายามจะอ่านหมากยังไงเนี่ยผมขาวเนี่ย จะเดินออกจากกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเม็ดไหนยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะผม ไม่มีหมากเม็ดไหนที่จะเชื่อมกลับบ้านและหนีรอดออกมาได้เลยนะครับโปรก็อ่านกันเรียบร้อยคอมเมนต์กันเรียบร้อย ไอ้ทั้งยวงเนี่ย แบบถ้าจะเดินออกจากกลุ่มเนี้ย มันรอดไม่ได้ แล้วประเด็นคือ เอ ไอ ก็คำนวณนะคำนวณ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 นะจน เอ ไอ ยังไม่ได้คำนวณหมากเม็ดนี้ด้วยซ้ำผมเนี่ยแบบฮะหนึ่งสองแปด เอ ไอ ไม่คำนวณครับ แล้วพอผมจิ้มเข้าไป เอ ไอ ให้คำนวณเนี่ยคือพอไม่คำนวณเนี่ยอ่าหนึ่งสองแปดเนี่ยก็จะเดินอะไรอยู่แถวเนี้ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยขาวแย่หมดเลย จนกระทั่งเดินแบบผมกดหนึ่งสองแปดจิ้มเข้าไปตุ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บอะ เอ ไอ แม่งแบบกราฟสีขาวเด้งพรวดขึ้นไปแบบอ้าวมีโอกาสรอดเฉยเลยทั้งที่ เอ ไอ ก็ไม่เคยคำนวณด้วยซ้ำเพราะงั้นคือหมากหนึ่งสองแปดเนี่ยเป็นหมากที่แบบ คือถ้ารู้ อ่าความเป็นไปได้ในการชนะไปแล้วเนี่ยแล้วมาดูผลของมันเนี่ยหนึ่งสองแปดพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ย คือแบบกลับกลายเป็นว่า ถ้าเราไม่ได้คิดว่ามันจะไปเชื่อมมันนะแต่เราก็เดินในจุดที่ที่อีกฝั่งอ่อนแอเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสีดำเนี่ยเออมันก็ตัดขาวไม่ได้เว้ย หนึ่งสองแปดเดินเสร็จปุ๊บกลับกลายเป็นดำตัดขาวไม่ได้ละงง แต่คำว่าดำตัดขาวไม่ได้เนี่ยโอ้โห คือแบบ เอ ไอ ก็ เอ ไอ เหอะมนุษย์ก็มนุษย์เหอะซับซ้อนซะจนแบบผมแบบ คือธาตุไฟเข้าแทรกเลยอะกดเข้าไปทีนี้แบบให้ เอ ไอ คำนวณทีแบบนู่นนั่นนี่นะครับผมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันนะว่าธาตุไฟเข้าแทรกลักษณะแบบไหนแต่ดูก่อนในเกมจริงเป็นยังไงนะผมเกมจริงเองเนี่ยอ่าแน่นอนดำก็ต้องตัดดีอะไรกันจะอยู่จะมาเอาก้อนนี้เชื่อมกับได้ไงนะผมขาวก็กระโดดขอเชื่อมกลับบ้านให้ให้เชื่อมไหมนะผมก็แน่นอนก็ต้องไม่ให้ต้องตัดกินทั้งหมดเลยนะครับผมและขาวก็กระโดดมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ย ดำเองก็จะมองว่าเม็ดนี้นะผมโดน เบียดตรงนี้อาจจะเป็นเซนเต้นะผมนะเพราะฉะนั้นดำเองก็เลยแบบว่า เออก็เลยต้องยอมนะผมก็เลยเดินตรงนี้แลกกันสองเม็ดก่อน นะครับแล้วเม็ดนี้หนึ่งสามห้าก็เลยเดินแบบแค่ให้ตัวเองไม่ตายนะแล้วก็ปล่อยให้ขาวเนี่ยเดินกลับบ้านไป นะซึ่งพอเดินกลับบ้านไปถึงตรงนี้แล้วหนึ่งสามแปดแล้วเนี่ยผม ก็เปอร์เซ็นต์การชนะของสีดำเนี่ยผมก็ คือมันตัดไม่ได้แล้วมันก็ไม่มีอะไรจะต้องดูกันแล้วเพราะพื้นที่กลางกระดานที่ควรจะมีมันมันไม่มีอ่ะ นะเพราะว่าอันเนี้ยคือเกมจริงเลยครับผม ตะลึงไปแล้วเนี่ยแต่เกมจริงเป็นอย่างนี้เลยแบบประมาณโอ้โหอะไรวะก็รอดกลับไปง่ายๆอย่างนี้เองเลยเหรอนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราดูที่ เอ ไอ เนี่ยให้ เอ ไอ คำนวณเนี่ยนะครับผม นะเริ่มตั้งแต่บริเวณตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเป็นเนี้ยหนึ่งสามห้าเนี่ย เอ ไอ บอกว่าให้ควรจะต้อง นะควรจะต้องปิดตรงนี้ไปเลยนะครับผมปิดตรงนี้ไปเลยเนี่ยนะก็จะเกิดความซับซ้อนมากถ้าเกิดว่าเขาปิดตรงนี้เนี่ยนะผมเราก็จะทิ่มตัดนะครับผมซึ่งขาวเองก็จะไม่รอดก้อนนี้ทั้งก้อนจะยังคือจะไม่รอดนะครับผมนะฮะ นะก็ ผมก็กดดูให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าประมาณแบบไหนเนี่ยนะอย่างนี้อ่ะ นะเนี่ยอะไรเงี้ยนะแปดคือถึงตอนนี้ขาวก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะประมาณสัก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สีขาวนะผมคือไม่ขาดไม่ได้ตายขาดแต่ไม่ค่อยดีสำหรับขาวเท่าไหร่นะครับผม นะหรือหรือจังหวะอีกจังหวะหนึ่งถ้าพอพอพอ ขาวไม่เล่นเม็ดนี้นะผมขาวเล่นเม็ดนี้แทนทิ่มลงไปแทนอันนี้ขาวเนี่ยนะผม คือตอนแรกเนี่ย เอ ไอ ก็ไม่คำนวณหมากเม็ดนี้ไงผมก็ลองอ่านบังคับมันลงเม็ดนี้แต่โอ้โหกราฟมันเหวี่ยงเด้งดึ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 งแบบดึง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 เลยอะนะแล้ว เอ ไอ ก็โอ้แล้วผมก็กดตาม เอ ไอ ดูต่อนะฮะก็อารมณ์ประมาณแบบเนี้ย ขอกลับบ้านก็ไม่ให้นะแล้วก็ทิ่มขึ้นไปนะแล้วก็แบบปุ๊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 บเนี่ยถึงตอนนี้ความเป็นไปได้ในการชนะเหวี่ยงมากเลยครับคือคำว่าเหวี่ยงไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเม็ดหนึ่งกับอีกเม็ดหนึ่งแล้วเหวี่ยงอย่างนี้นะพอเราจิ้มไปตุ๊บแล้วให้คำนวณจะเหวี่ยงดึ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 งอย่างเงี้ยอยู่อ่ะอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะคือแบบตอนเนี้ยอ่าแล้วก็ คือคือมัน แทบจะเรียกว่าไม่อะไรอ่ะเนี่ยเนี่ย คือคือเรียกว่าตายยากมากแล้วกันสำหรับขาวกลุ่มนี้นะครับผมเนี่ยตายยากมากผมก็กดไปเท่าที่ เท่าที่เท่าที่ เอ ไอ มันเนี่ยนะนี่ก็กดตาม เอ ไอ มาหนึ่งสามหนึ่งห้าสองก็โดดตัดนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ขู่ตัดอีกทีเป็นนี้เชื่อมแล้วก็แล้วก็อะไรไม่รู้ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะดูมันแล้วเพราะว่าคือเปอร์เซ็นต์การชนะอย่างเงี้ยของ เอ ไอ อ่ะดูเหมือน เอ ไอ อ่ะจะให้ อ่าจะให้ขาวดีดีแต่แบบไม่ใช่ดีแบบเป๊ะๆนะคือเรียกยังสู้กันได้ยังประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะว่าเธอยังยังเกมเล่นกันต่อได้นี่คือ เอ ไอ ให้มานะครับผม เอ ไอ อาจจะคำนวณผิดก็ได้นะหลายๆครั้งนะครับอย่างเงี้ยธาตุไฟเข้าแทรก เอ ไอ มองว่ารอดแต่เราแบบมองว่ารอดยังไงวะเนี่ยนะก็ เรียนจาก เอ ไอ ก็ประมาณอย่างนี้นะผมซึ่งนั่นก็เลยเป็นที่มานะผมของบันทึกหมากเทพหมากที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เม็ดนี้นะครับผม เม็ดนี้ครับผมถูกจัดอันดับให้เป็นบันทึกหมากเทพแล้วก็เป็น สไตล์ของเฉินเหย้าเย่เลยด้วยซ้ำครับที่นะผม แบบ ซี อี จี อ่ะเนี่ยหมากเม็ดเนี้ยอ่ะไม่ใช่บันทึกหมากกระดานเนี่ยผมถึงกับเรียกว่า เป็นไปตามสมญานามที่ในวงการโปรเขาเรียก ไอ้หนูน้อยมหัศจรรย์เฉินเหย้าเย่คนนี้เลยครับผมเครื่องซักผ้าครับผม ติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้า ตอนนี้สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบชื่นชมผลงานของผมมาโดยตลอดนะผม ตั้งแต่หมากล้อมวิดีโอนะผมจนกระทั่งคอมเมนต์เกม ห้าทีกับหมากล้อมแล้วก็จนมาเป็นบันทึกหมากเทพเนี่ยนะครับผม ก็ ผมเองกับทีมงานเนี่ยก็มีความตั้งใจอยากจะ ผลิตนะครับผมคลิปดีๆเหล่านี้ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะฮะซึ่ง ในการผลิตเองเนี่ยมันก็มี ปัจจัยหลายๆอย่างที่อาจจะต้องใช้ทั้งกำลังทั้งแรงทั้งเวลานะครับผม ก็เลยอยากจะ เปิดโอกาสให้ท่านที่สนใจนะผมก็สามารถที่จะโดเนทให้กับผมและทีมงานได้นะผมโดยที่ โดเนทผ่านทาง คลิปลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง โดเนทผ่านทาง โดเนทผ่านทาง เลขที่บัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้นะผมนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณให้กับผู้ที่โดเนทมานะผมถ้าโดเนทมาแล้วเนี่ยผมแจ้งชื่อนามสกุลมาให้เนี่ยผมผมจะเอาชื่อนามสกุลเนี่ยนะผมไปไว้อยู่ในท้ายคลิปหลังจาก ที่โดเนทไปแล้วนะหลังจากที่มีการตัดต่อไปแล้วนะผมไปเป็นการขอบคุณนะผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ได้ติดตามแล้วก็ถ้าชื่นชอบชื่นชมยังไงนะผมเพื่ออยากจะให้ตัวเองได้เล่นหมากล้อมเก่งมีเพื่อนเล่นเก่งๆนะผมก็ ให้สามารถที่จะกด subscribe แล้วก็แนะนำเพื่อนนะครับผมเข้ามาชมได้นะเผื่อว่า เพื่อนๆดูแล้วอาจจะโอ๊ยติดติดใจดูแล้วอยากเล่นหมากล้อมแล้วก็อาจจะได้มีสังคมหมากล้อมที่ที่กว้างขวางขึ้นแล้วก็เล่นได้สนุกขึ้นนะครับผม ก็ ติดตาม ตอนต่อไปของผมได้เลยครับผม